หัวหน้าแจกอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าแจกอะไรกันนะครับวันนี้
มอนิเตอร์ได้ยินไหมครับได้ยินเสียงผมไหมได้ยินมาเลยครับมาเลยอย่าให้เรียกยาก
แจกอีกแล้ว แจกอีกแล้วแจกทั้งทีมงานเลยนะครับ
ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวคุยจะเดินไปหาใกล้ๆนะครับ
แจกแล้วฮะ
หมอลำทุกคนทุกคนทุกคนไหว้
ย่างได้บ่
ได้ได้
พระไหว้พระลูกไหว้พระ
แต่ว่ามืดนิดนึง
เอา
เออ
หาเว้ย
เออได้ไป
ที่เลยเสียงอาจจะไม่ทั่วถึง
เออเออได้ได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ตรงที่ว่ามามาตันเขาปูสาด
มาทางพี่
เอามาทางผีก่อน เอามา เอาพิธีก่อน
สวัสดีสวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับผมสุขุสุคนนะครับ ที่ สาวน้อยเพชรแพง นะครับเมื่อนี้ เมื่อดีนะครับวันที่ยี่สิบสี่ ตุลา นะครับหกสามเมื่อนี้เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องสำหรับที่อ่าซื้อบัตรเข้ามาทั้งบัตรออนไลน์นะครับแล้วก็บัตรหน้างานนะครับขอบคุณ บัตรทุกใบนะครับมีเปิดมีปิดนะครับเช่นเคยเอาฤกษ์เอาชัยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราเรายังอ่าเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยติดติด
ผล
ในสภาพอากาศนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องดำเนินงานนะครับแสดงไปก่อนก่อนที่มีการเปิดวง นะครับอย่างที่พี่น้องอย่างที่บอกพี่น้องว่าเรามีเปิดแล้วก็มีปิดเพราะนั้นเราปิดไปแล้วยังไม่เปิดนะครับแต่เรามีการแสดงอยู่ นะครับเพราะนั้นมื้อนี้คือการเปิดเอาฤกษ์เอาชัยอย่างที่รู้นะครับหมอลำมีครูบาอาจารย์นะครับเพราะนั้น การเปิดวงครั้งนี้นะครับเราก็หากินตลอดปีถ้าบ่เปิดเอาฤกษ์เอาชัยก็ อุปสรรคมันหลายครับพี่น้องชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย นะครับเพราะนั้นต้องต้องเปิดไหว้ครูบาอาจารย์นะครับเปิดเบิกเนตรเบิกดวงชะตาราศี <laughs> ดูดูดูดวงแล้วติเออก็ประมาณนี้ล่ะนะครับจั่งได้เปิดมาสิพาไปไปแจกเงิน
อันนั้นดูดวงเหรอไปทางดูดวงเหรอเออ
มื้อนี้ อ่าสปอนเซอร์นะครับมาแจกเงินขวัญถุงเห็นไหมครับ
แจกอีกแล้วทุกๆปี
อย่างอย่างที่บอกนะครับสปอนเซอร์ก็จะมีการแจกเงินขวัญถุงเพราะว่า
แล้วก็แจกโสมเกาหลีด้วย
เงินขวัญถุงสิได้ให้เราโชคโชคลาภโชคหมานตลอดปี
ต้องมาแต่ว่าเงินคนเงินขวัญถุงบ่ยังดอกขึ้นนี่
นะครับคล้ายๆคล้ายๆเงินตรุษจีน
ยังบ่เงินขวัญถุงมื้อนี้
เราก็สิพยายามพยายามเก็บไว้ให้มันได้ โดนมื้อที่สุดบ่บุ
บ่โดนมื้อนี้ล่ะสิกินซื้อกินมื้อนี้มื้อนี้
เรามีพิธีกรรับเชิญพิธีกรหญิงปรบมือต้อนรับ เขาได้ช่องได้บ่
อสมสาว
เอาช่องซะ
นี่เด้โอ๊ย
แวบแวบแววส่ำนี้ล่ะพี่น้องอ่ะขยันมา
หากูอุตส่าห์แต่งหน้า
โอ้ยถ่วงแล้วแน่ถ่วงแล้วแน่
ใช่
ท่วงหน้ากู
กู
รับตาแน่
กูบ่ทันได้กูบ่ทันได้เขาแต่งให้คักคัก
สวัสดีค่ะสุขุ
ส่ำนั้นล่ะเพราะว่าเขาสู่ระบบแล้วนะครับ
อะ
ก็สิประมาณ ทันได้เข้าติ
บ่บ่ทันได้หนีภาษี
ดาราตกอับ
ว่าจั่งใดว่าจั่งใดเกาะ
หาเดียวก็ได้สามหมื่น
<laughs>
มาได้ก็ได้สามหมื่น
เออ
เขาเอาคืนมาที่นี่
เอามือ
อ่ามาบรรยากาศคือเงินขวัญถุงจากทางอ่า ทีมสปอนเซอร์นะครับกับทางผู้บริหารแจกแจกทีมงานทุกคนเลยนะครับ แม่นทุกคน
แจกทุกคน
อาน้อยก็แจก
มีเสื้อไปจากละหน่อย
แต่ละน้อยก็บ่มีเซอร์ไพรส์จากไผแหมสิว่าจั่งใดซั้น เนาะ
อัน ตั้ง
แจกทั้งทีมนะครับวันนี้แจกทีมงานทั้งทีม เอาพระเอกวัดขึ้นแล้วแล้ว ก็ถ่ายเลยถ้าก็สิไปถ่ายคือกันแหม
อ้าวมันคือบ่ใส่ชุดแดง สปอนเซอร์เราเป็นอิหยังมื้อนี้
สปอนเซอร์เป็นเอ็มร้อย
สปอนเซอร์บ่มีบ่มีรูทูหรือเปล่า
โอ๊ยบ่สมกูตัดชุดแดง
กูก็มีชุดแดงคือกัน
เปลี่ยนดอกซั้น
โอเคพี่น้อง
เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกับผู้สนับสนุนสปอนเซอร์
อ้าวผู้ใดคือใส่ชุดราตรีแล้ว
เราจะซื้อเพลงอะไรได้เนี่ยล่าสุดเราจะขึ้นบัลลังก์แล้วเนี่ย
ผู้ที่
มื้อนี้สิมาเว้ากับสาวชมพู่
เมืองปิดวงไปแล้ว
ละ
นะครับเดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จแล้วก็
ลูกสาวกู
เฮ้ย
ล่าสุด
ขึ้นไปถ่ายรูปกับผู้
ไปเป็นหยัง
เครื่องแสน
สนับสนุนต่อนะครับ
ติ
เออ
แม
สะออนหลาย
่
นี่
อิหยัง
เครื่องแสนแหมล่ะ
อิหยังบ่มีดอกหาหมอหาว่าอะไร
ป๊าด
กูพาไปแลกมื้อนี้เอาสามหมื่น
ติ แม่
กับอันรอบที่แล้วถอนไว้แม่นบ่สองหมื่น
เออ
เครื่องบ่หั้น
เออ ก็สิ
แล้วก็ยิบย่อยอีกบ่ทันได้นั่น
ก็สิ ก็สิ อั่น พึ่งน้องพึ่งนุ่งนี่ล่ะ
เครื่อง
พึ่งตั่วเรา
เอาตอนนี้ก็เป็นกูก็เกาะเขาอยู่นำนี่ตอนนี้จักหน่อย
พูดพูดต้องเกาพี่เปา
แต่ว่าตอนนี้บ่ทัน แต่ว่าทันได้ดูดได้หลาย ทันได้ดูดเดะล่ะ
เออ ๆ ถ้า
นี่นี่เขาต้องเกาะเขาต้องเกาะ
ถ้าถ้าได้ตลบได้
หมานนี่พี่น้อง
สาธุให้หนูได้เนี่ยอีหลีอะ
น้องฝ้ายนี่
ให้ดูให้หนูได้นะ
เปาคือสวยสวยสู
น้องฝ้ายก็สองหมื่น
พี่ว่ามันงามดีไหม น่ะ
ต้น ต้น น้อง น้องต้นก็สี่หมื่น ต้นมีคนโอนมาให้แล้วสี่หมื่น
น่ะ
ฮะ
อืม
ต้นมีโอนมาให้คนโอนให้สี่หมื่น อ่ะ
ไปหาต้มมัน มันแฮ่งเชื่อคนง่ายอยู่ อีห่านี่
ตัวกูเนี่ยตัว
ฮะ
ตัวก็ได้เอาตัวก็ได้
ตัวเขาโอนให้มึงหมื่นหนึ่ง แต่เขาเอาคืน
เออ โอ้ดูหลาย คือน้ำตาสิออก คงสิบ่มีอีกแล้วล่ะแนวจั่งซี้
มีบ่
ไม่ไม่มีในบอกเลยว่ารำมาแปดปีไม่เคยมีแบบนี้เพิ่งมาปิดปีเมื่อกี้แล้วใครจะว่ายังไงก็ช่าง
อืม เออ
แม่นหยังอีก
ดราม่าก่อน
ดราม่าอิหยังอีก
มาม่า มาม่า
โอ๊ย โอ้ อีต้นมันแน่นเด้อ อีเปา อีต้นมันแน่นขึ้นบักหลายเด้อเปา
อะไรแน่น โอ๊ย เห็นนมเขาก็เลยสิบ่ผ่าน
ลูกสาวแม่
อาจารย์สัมภาษณ์รวยด้วยจ้ะ
อ๋อ มื้อเช้าหล้าก็สัมภาษณ์แล้ว
รวย รวยสวย น้องรวย วันนี้ วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
คือเก่านั่นล่ะ มาหาแหน่เด้อ โอ๊ย มาส่งไกลคักแท้ ถ้าเสียนซิลิโคนสะดุออก
หันข้างสิ อันเห็นหน้าแล้วอยากกินอันนี้เลย บักม่วง
บ่ได้โยนขนาดนั้นเด้อ
เออ อยากกินบักม่วง
มาบักม่วงจั่งใดบ่ได้โยนขนาดนั้น
ลบเพื่อน
มื้ออื่นกูกวาดขยะคือเก่าเด้ มื้ออื่นกวาดขยะคือเก่าไปหาเงินรึไปหากินลูกชิ้นในถุง
หากินแต่บักหุ่ง
ไปหากินตำบักหุ่ง แม่น
ลูกศิษย์ฟรียามเช้า
ไปหากินลูกชิ้นฟรียามมื้อเช้ากับตำบักหุ่ง
คันโชคดีก็ได้เงินแม่นบ่
ได้เทื่อละบาทเขาได้เทื่อละร้อย
ตั้งเจอกับพ่อตั้งเจอกับปอกน้ำโคกน้ำ
เออน้ำโคกน้ำขวดพอเมื่อมันใส่ไปสอบมันได้เบียร์ลิโอขวดหนึ่ง
ไก่ตื่น
เปิดเลยไหม
ทรงผมทรงนี้เลย
บักมี่ได้ไหม
อะไรก็
บักมี่เอาเบียร์
แม่แม่
มีได้ปะ
แม่ได้
บักเย่มามา
โอ้
มันได้เบียร์สามขวด
เออนี่ไม่ได้อีหลี
แล้วก็ได้ซี่
กันทรงนี้ตลอด เราสิไปกินเขาหรือว่าเราสิ
อันนี้กูยังว่ากูเห็น
ทรงนี้ได้เป็นไหน ทรงเก่าดีเนาะ พระเอก
ไอ้ขอไกลด้วยด้วยอีฝ่ายมึงหลบด้วย ไกลด้วยเนี่ยต้องผมเขาเปย์
กูเฮ็ดบ่ได้ดอกของกูหัวล้าน เฮ็ดเขาบ่ได้มึงเฮ็ดได้บ่
นี่ดิ
เฮ็ดบ่ได้
เกาหลีไหม
บ่
ถึงเรา
มึงลองเสยเบิ่งเสยหัว
ถึงถึงเราน่าจะไม่เหมือนเกาหลีแต่เราเกาให้เธอได้
สดเลยแบบรวบ
บ่ได้ตัว บ่ได้ตัวเพราะว่าบ่ทันได้ไล่จะมากโอ้จะไล่ยังก็ว่า
หน้าผาก
หน้าผาก
นั่นเห็นบ่เขากัด
เขากัดอีกแล้วเนี่ยอย่าให้อย่าให้กัดคืนเด้อกัดคืนไม่เจ็บแต่เสียวนะจ๊ะ
เรา วันนี้ก็ไปเดินพากัน
เราจะไลฟ์สดช่องเพจ
นี่ยังก็แม่วางได้เกาะ วางได้เกาะ ว่าแตกสาวสิ
แตกสาว
เขาเจ้าไล่เลียกันเนี่ยอยู่สองคน
เฮ้ยไม่รู้มันไม่หาสิบแล้วติ
โอ้ยบอละสี่สาม
สี่สามงวดนี้ก็ซื้อได้สี่สามสิซื้ออยู่ด้วย
อายุแม่ดู ฮะ วางได้เกาะ
ท่านได้เฒ่าอยู่ตัว
เอาแล้วก็บางเราเป็นหนาเด็กหน่อยเนาะแล้วก็อายุหลายแล้ว ส่วนนี้บิวแต่งหน้าแล้ว
รวยสุย อีสุยนิ้ว
งามบ่
คือยังปลาไหลเหมือนกันพอท่านในมีคิว นี่มึงต้องเห็ดคือยังอสมอนี่คิวเขาเลี้ยงเส้น
แดนเซอร์ไม่ติเนี่ย
ไไงไม่จนเก่าแล้ว
เซอร์ไม่
นางเอกเด
ไม่ใส่น้อตะพ่นปวกยุทธงกับพระเก่าปานนี้แหม่
ไม่เคียงซักผ้าก็ตู้เย็นห่างเด้
กูยังไม่ได้รู้เลยแดนเซอร์ไม่แดนเซอร์เก่าเขาบ่ได้นี่กูจำได้นี่เมดเมดนี่จำได้
น้ำหวาน
น้ำมีน้ำหวานนี่คือคือจื้อได้เพราะว่าเรามีเอกลักษณ์ของเราเอง
เอกลักษณ์ตรงไหน
จื้อได้ อันนี้เอกลักษณ์มาจาก
นางนางเอกตอนมาได้เกือบแขวออกแม้มันนั่น
ด้วยแต่ว่าตั้งแต่หนามานั่นจึง ตรงนี้ได้ไปไหน ทรงเก่าดีเนาะ พระเอก
ไอ้ขอไกลด้วยด้วยอีฝ่ายมึงหลบด้วย ไกลด้วยเนี่ยต้องผมเขาเปย์
ทรงผม กูเห็นว่าไอ้ดอกของกูหัวล้าน โอ้ยเขาบ่ได้มึงเฮ็ดได้บ่
นี่เด้กูก็เป็นเกาหลีแหมถึงเรา
เฮ็ดบ่ได้ บ่มึงลองเสยเบิ่งเสยหัวเบิ่ง
ถึงถึงเราหน้าจะไม่เหมือนเกาหลีแต่เราเกาให้เธอได้
เสยเสยแบบรวบตึงไหมเสยแบบรวบตึง
บ่ได้ตัว บ่ได้ตัวเพราะว่าบ่ทันได้ไล่จะหมากโอ้จะไล่อิหยังก่อนวะ
หน้าผาก
หลับผาก
หน้าผาก
นั่นเห็นบ่เขากัดแล้วหนึ่ง
เขากัดอีกแล้วมึงเนี่ยอย่าให้อย่าให้กัดคืนเด้อกัดคืนไม่เจ็บแต่เสียวนะจ๊ะ
เว้านี่ต่อไปเดี๋ยวสิพากัน
เราจะไลฟ์สดนอกเพจนะฮะ
นี่ยังก็แม่วางได้เกาะวางได้เกาะว่าแตกสาวติ
อุ้ยระวังผ้าใบอัน
เขาเจ้าไล่เลียกันเนี่ยอายุสองคน
เฮ้ยแม่ดูมันไม่ห้าสิบแล้วติ
โอ้ยบ่ละสี่สาม
สี่สามงวดนี้ก็สิซื้อเด้อสี่สามสิซื้ออยู่เด้อ
อืม อายุแม่โดฮะว่าได้ก่อน
ทันได้เฒ่าอยู่ตั่ว
<laughs> เว้ากันได้เอาแล้วก็บางเราเป็นหน้าเด็กน้อยเนาะเราก็อายุหลายแล้วส่วนนี้บิวแต่งหน้าแล้ว
รวยสุย อีสุยนิ้ว
งามบ่
คือยังปลาไหลล่ะเจ้าเพราะท่านได้มีคิ้วนี่มึงต้องเฮ็ดคือยังอสมนี่คิ้วเขาเรียงเส้น
แดนเซอร์ใหม่ตินี่
ไผ
แดนเซอร์ใหม่
ไงไม่จนเก่าแล้ว
นางเอกเด
ใหม่ไสน้อ
นางเอกชื่อหยัง
แต่โพนปลวกอยู่ทุ่งก็บ่เก่าปานนี้แหม
บ่แม่นเครื่องซักผ้ากับตู้เย็นร้างเดะ
เอ้ากูบ่รู้ว่าผู้ใดแดน กูยังบ่ทันได้รู้ว่าแดนเซอร์ใหม่แดนเซอร์เก่าเพราะบ่ใดนี่กูจำได้นี่เมดเมดนี่จำได้
น้ำหวาน
น้ำมีน้ำหวานนี่คือคือจื่อได้เพราะว่าเรามีเอกลักษณ์ของเราเอง
เอกลักษณ์ตรงใด
นี่จื่อได้นั่นเด้เอกลักษณ์ว่าซั่น
นางนางเอกตอนมาใดเกือบแขวออกแหมมื้อนั้น
ด้วยแต่ว่าตั้งแต่หน้ามานอนจึ้งเด้อ
ฮะ โอ๊ยตังค์จะได้เย็ดแล้วจะไปรู้จักอะไร
แม่มันจะหมอบลง
แจกทั้งวงอิหยังบ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
เออจั่งสแกนผัดสแกนใหม่
กันแรงอยู่นะ กันแรงอยู่นะ
เออไปเรียบเรียงใหม่ไปเรียบเรียงแม่
นี่เด้ผู้ถูกผีเข้าหม้องนี้
มันเป็นไง
เพิ่นมาเทียม
แม่นบ่
บ่แม่นผีเข้า
ว่าอิหยังเกาะ
เพิ่นมาเทียม
มาเทียมก็เอิ้นเอาบ้านเราก็เอิ้นเข้าใจง่ายก็ผีเข้าล่ะหนู
เพิ่นว่าเป็นผี
เพิ่นบ่แม่นเป็นผีเพิ่นเป็นหยังหั้น
ใช่ใช่
เป็นองค์เป็นหยังนี่ล่ะ
เพิ่นก็เป็นวิญญาณคือกัน
บ่ได้เข้า คันเข้ามันออก คันเข้ามันต้องมีคนเอาออก
อ๋อติ
เพิ่นมาเทียมซื่อซื่อ
เครื่องไหน
เทียม เทียมมันก็หมายถึงความว่า มาบอกมากล่าวว่า
จ่ายงวดรถไปแล้วดิงวดมอไซค์อีกค่าห้องอีก
อืมนั่นเห็นบ่
ตายตายไป
คือมีค่ามอเตอร์ไซค์มอไซค์ไผ
เอา มอไซค์กูตัวอีเปาให้อีเปาไปจ่ายสองงวดยัง
อ๋อติเอาติ
คือว่าซื้อตุ้มคอนวอย
ไม่จ่ายให้หนูเลยเนี่ย
ไผ
บักคอนวอยอิหยังเกาะ อั่น
จ่ายไปแล้ว
แลกมาเยอะแต่มันไม่มีสแปร์มันจะมีเฉพาะส่วนที่เขาฝากแลก เข้าใจบ่ เพราะว่าปอไม่มีเงินสำรองก็เลยไม่ได้แลกมา
ครบปะ
คนละกี่ลูกคนละกี่ดอก
คนละเก้า
ธูปคนละเก้าดอกนะครับ สิไหว้พระด้วยพี่น้องเด้อ
ไหว้พระและไหว้เณร
ไหว้ตะพระเต
ไหว้เณรนะ
อันเพลงเดือเด้งดังแล้วก็สี่คน
ต้องเอากับพี่นุช
อ่าเดี๋ยวจังไหนไปจุดมาอื่น
เออน้ำสอนนดมีอยู่
ต้องถามสอน
ดึกๆจะไม่เรียกมังขายบัตร
เก้าอันมึงจะมาสามอันก็พากันเอาเก้าอันเบิด
ดึกๆจะไม่เรียกมังขายบัตร
อ๋อ อ๋อดึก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 ๆไปแลกขายบัตรได้ แม่ไหว้พระก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเราจะไหว้พระแล้วนะครับ
ไหว้พระแป๊บนึงแล้วไหว้พระแป๊บนึง แล้วก็
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา โตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
ปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ขออนุญาตไหลวางกันแล้วพี่น้องเด้อเท่านี้แหละครับไปพอกันไหมนะครับ
มหาราชัง โอมระนัง มหารติ
หิงคา
หิงคาระ
จันท
จันทระ
ระ อุ
อุปวะเขยยุง
โสสหับ จิตจับมานิมามา มานะมามา สาธุ สาธุ สาธุ
กายวาจา
จิตัง
อหังวันทาองค์ องค์คณบดีศรีสัต
ศรีสัตนาค ปูเช
ปูเช
มิ
มิ เมตันตะ มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง ขออัญเชิญ ดวงพระ
จิตทิพย์ ขององค์ องค์พระนาคบดีศรีสัตนาค ขอทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อยู่ดี
อยู่ดีมีชัย
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ปังปังปัง
ปังเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
รวยรวย
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนกับเพื่อนทางปลอดภัยเด้อ
สาธุไปใช้กับปลอดภัยอีแบบปลอดภัย
ขอให้มีความสุขขอให้โลกอย่ากำไกลผู้ขา
ขอให้อีแบบปลอดภัย
ปัดแย่งได้ไม่ใช่สุภา
อีแบบผู้ไหน
มือนี้เป็นมือเปิดว้า
เอาไปจุดธูปเอาไปจุดไป เอาไปจุดแล้วจะไว้เอาไปเสียบ
เราไม่มีไฟแช็ก
ต่อไฟมาไป
จุดเองเสียเรียน นั่นครับ
เป่านี่ดูเป่าดู ด่ากินส่งนะ
อะไร เน้น
เอิ้นสั่งน้อง
ของฉันซาบูยาย
อะไรไปหยัง
ของฉันซาบู
ผู้เดียวเป็นบ่
กับเอกอู โอ้ยบ่มีไฟแช็ก อั่งเปาไง
เอาเปาธรรมดา
อั่งเปาอั่งเปาเพชรบ้านแพง อูธีรธนี
กรณ
นท์ จูดกันนะพี่น้องบัดนี้จูดไฟกัน เราต้องทำพิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ เทวดาเทพที่ปกปักรักษา
โอ้ยหน้าไหนวะ
สถานที่แห่งนี้แล้ว
หัวฟงออกแล้ว
ก็วงนี้ เราก็ขอขมาเพิ่นบูชาเพิ่น มื้อเปิดและมื้อปิดนะครับเป็นธรรมดา
พี่โบโบวัชระ โอ้ต้นเดียว
โอ๊ย
โบ
แล้วก็จะปักไว้นี่
สอง
แล้วจะปักธูป
พี่เจต้ากับพี่โชคอะไรวะ
เอาหนูไปจุดกับพ่อดีๆไปไฟแช็ก
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ ปักไว้นี่
โอ้ยอย่าเผาหัวฉัน
สาธุเด้อ ครับ จะไปจุดนอกรอบนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
พูดไหม
เอาไหมเอาไหม
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักวันนี้นะครับเงินขวัญถุง
เอออันนี้สวย เปิดใจได้พ่อ
โสมโอทีชีวิตโอเลยกินแล้วขึ้นแลนเบิดขึ้นปะใส่ล่ะ
ชีวิตโอเลย แลนไปใส่แลนไปใส่
แลนขึ้นเวทีนี่ล่ะแลนขึ้นนั่นลงนี่ล่ะเวทีนี่ล่ะเนี่ยนะนะ
แลนไปที่ เออเออ
เนี่ย
เออ
ขอบคุณผู้สนับ
เอามาเอาเอาน้องกูมา
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับวันนี้
แต่เนี้ย ขวัญถุงหนึ่งร้อยบาท
ขอให้มันหมานตลอดปี
แล้วก็สวมเอลโอที สมโอทีชีวิตน้องฝ้ายโอเลย
มีแต่คิวดีนะมีคิว
อันนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลที่เท่าไหร่แล้วที่สองที่สามแล้ว สี่แล้วใช่ไหมสมเกาหลี นะครับขอบคุณนะครับแจกทั้งทีมงานนะพี่น้องแจกทั้งทีมงานนะครับขออนุญาตขออนุญาตไปแต่งตัวกันเด้อขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ